สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เรามาฝึกคำสรรพนามกันต่อนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของคำสรรพนามที่มักจะใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะหลายคำหน่อยนั่นเองค่ะ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของนะคะ เรามีการฝึกกันไปแล้วหลายคำนะคะ วันนี้ก็ยังมีเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง เรามาดูกันคำแรกเลยค่ะ ก็คือพวกเขา ภาษาสวีเดน dom dom สะกดต่างกันออกเสียงเหมือนกันนะคะ dom dom ทั้งสองคำต่างก็แปลว่าพวกเขาจะแต่จะทำหน้าที่ต่างกันนะคะ dom คำนี้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ส่วน dom คำนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค ทั้งสอง dom ต่างก็แปลว่าพวกเขานะคะ ถ้าเราจะบอกว่าของพวกเขา เราก็จะต้องพูดว่า deras deras แปลว่าของพวกเขา ทีนี้มันจะมีเพิ่มมาอีกสี่คำนี้นะคะ sig sin sitt sina sig แปลว่าตัวเอง sin sitt sina แปลว่าของตัวเอง ใช้กับนาม en นาม ett หรือพหูพจน์ มีการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็ sig sin sitt sina จะใช้คู่กับคำที่เป็นประธานนั่นเองค่ะ dom ต่อมามาถึงคำว่าเขา han honom ทั้งสองคำต่างก็แปลว่าเขานะคะ แต่ก็จะมีมีหน้าที่ต่างกันเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะหลักการเดิม han เป็นประธาน honom เป็นกรรม ถ้าเราจะบอกว่าของเขา หน้าตาก็จะเปลี่ยนออกมาเป็น hans เติม s ที่ท้ายคำนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เหมือนเมื่อกี้นะคะ sig sin sitt sina ใช้คู่กับ han นั่นเองค่ะ ใช้คู่กับประธานนะคะ มาถึงคำว่าหล่อนค่ะ หล่อนหรือเธอ ผู้หญิงนะคะ hon henne เหมือนเดิมค่ะ hon เป็นประธาน henne เป็นกรรม ถ้าบอกว่าของหล่อน hennes ตัวเองก็คือตัวหล่อนเองนะ sig ของตัวเอง ของตัวเองก็คือของหล่อนเองนะคะ sin sitt sina นะ ถ้าเห็นคำใดคำหนึ่งของสี่คำนี้ เราก็จะเห็นคำนี้ด้วยนะคะ มันจะใช้คู่กันค่ะ กลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะของคลิปนี้หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ช่วงตัวอย่างประโยคนะคะคำว่ามันค่ะ den det หรือ det ก็ได้นะคะคำว่า det เนี่ย den กับ det den ใช้กับนาม en det ใช้กับนาม ett หรือว่าใช้นำหน้าประโยคก็ได้นะคะ det ทั้งสองคำต่างก็แปลว่ามันนะคะ den หรือ det ถ้าเราจะบอกว่าของมัน dess แต่คำนี้บอกตรงๆว่าส่วนตัวยังไม่เคยใช้ในสถานการณ์จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีตัวอย่างประโยคของคำว่า dess นะคะ เป็นไปได้ว่าเวลาเพื่อนๆอ่านหนังสือพิมพ์อ่านหนังสืออาจจะเห็นคำว่า dess นะคะ แต่เวลาพูดนี่แทบจะไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าเวลาพูดเขาก็มักจะไม่ใช้คำว่า dess นะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นการพูดแบบเป็นทางการนะคะคำว่าตัวเอง ตัวของมันเองนะคะ ตัวมันเองเนี่ย sig ของตัวเองก็คือเขาเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นของของเขาเองเนี่ย sin sitt sina หลักการเดิมค่ะ ใช้กับนาม en นาม ett หรือพหูพจน์ สิ่งที่เขาเป็นเจ้าของไอ้สิ่งที่มันเป็นเจ้าของเนี่ยเป็นนาม en หรือนาม ett หรือเป็นพหูพจน์นะคะ มาถึงช่วงตัวอย่างประโยคนะคะคำที่ทึบๆนะคะ แบบเนี้ยสีทึบๆเนี่ยคือคำสรรพนามนะคะ ทุกๆประโยคทุกๆคำที่ทำทึบๆไว้แสดงว่าเป็นคำสรรพนามนะคะ อาจจะเป็นสรรพนามที่อยู่ในรูปประธาน อยู่ในรูปกรรม อยู่ในรูปการแสดงความเป็นเจ้าของ ก็เป็นไปได้นะคะ หลายๆรูปก็ ถ้าจำตรงไหนไม่ได้ก็ให้ย้อนกลับไปดูข้างบนนะคะ ประโยคแรก David och Sara ska gifta sig ดาวิดกับซาร่าจะแต่งงานกัน gifta sig มันใช้คู่กันนะคะ Han älskar henne och hon älskar honom เขารักหล่อนและหล่อนรักเขา มีสี่คำนะคะ คำสรรพนาม Han เขาเป็นประธานนะ henne หล่อนเป็นกรรม หล่อนถูกรักนะคะ เขารักหล่อน ส่วน hon älskar honom hon เป็นประธาน honom เป็นกรรมนะ เพราะว่าเขาเนี่ยถูกรักค่ะ จริงๆ ประโยคนี้มันมาจากสองประโยคนะคะ Han älskar henne อันนี้หนึ่งประโยค Hon älskar honom อีกหนึ่งประโยค เชื่อมด้วยคำว่า och ตรงกลางนะคะ De har två barn พวกเขามีลูกสองคน och และ deras barn ลูกของพวกเขา deras เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ deras กับ dom เนี่ยเป็นคนเดียวกันนะ Deras barn är stora ลูกของพวกเขาโตแล้ว De älskar sina barn och barnen älskar dem พวกเขารักลูกของพวกเขาเอง หรือว่าพวกเขารักลูกของตัวเอง Sina barn ก็คือลูกของพวกเขาที่อยู่ตรงเนี้ย dom เนี่ย och barnen älskar dem และ ลูกๆรักพวกเขา dom ตรงนี้กับ dom ตรงนี้เป็นคนเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าตรงนี้เขาจะทำหน้าที่เป็นประธาน เพราะว่าเขารักลูกของพวกเขา แต่พอตรงนี้เนี่ยลูกรักพวกเขา พวกเขาก็เลยมาเป็นกรรมของเอ่อประโยคหลังนะคะ เพราะว่าพวกเขาถูกรักนั่นเอง มันมาจากสองประโยคนะคะ Dom älskar sina barn หนึ่งประโยค Barn älskar dom อีกหนึ่งประโยค แล้วก็เชื่อมด้วยคำว่า och ตรงกลางนะคะ Dom bor i villa พวกเขาอยู่บ้าน อาศัยอยู่บ้านนะคะ Och deras hus är stort och deras hus är stort และบ้านของพวกเขาใหญ่ ก็คือบ้านมันหลังใหญ่นะคะ มีอยู่สองคำค่ะสรรพนาม dom กับ deras Dom har en katt och den är fin พวกเขามีแมวหนึ่งตัว และมันสวย Dom เป็นประธานนะคะ Har มี en katt แมวหนึ่งตัว och และ den มัน den ก็คือแมวนั่นเองนะคะ เราใช้ den เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาเขียนหรือว่าพูดคำว่าแมวซ้ำอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ Är fin สวย Det är en honkatt มันเป็นแมวผู้หญิง Den brukar slicka sin päls มันมักจะเลียขนของมันเอง Kattens päls är mjuk och skön ขนของแมวนุ่มและสบาย ตรงคำว่า kattens ของแมวนะคะ แปลว่าของแมวนะคะ kattens kattens päls ขนของแมว จริงๆตรงนี้จะใส่ dess ก็ได้ แต่ทีนี้มันเป็นคำที่เราไม่นิยมใช้นะคะ ก็ใช้ kattens päls แทนนะคะ Dom har två bilar พวกเขามีรถสองคัน En till honom คันหนึ่งของเขา och en till henne และอีกคันของหล่อน มีคำสรรพนามสามคำด้วยกันนะคะ Dom honom henne Dom เป็นประธาน honom เป็นกรรม henne ก็เป็นกรรมนะคะ Hans bil är vit รถของเขาขาว ก็คือรถของเขาเป็นสีขาวนะคะ Hans เป็นสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ Han tvättar hans bil อันนี้ han คนนี้กับ han คนนี้คนละคนนะคะ เขาล้างรถของเขา คนนี้ล้างรถของคนนี้นั่นเองนะคะ Han tvättar sin bil ofta เขาล้างรถของตัวเองบ่อย ประโยคนี้มีผู้ชายแค่หนึ่งคนนะคะ เพราะว่าคำว่า sin เนี่ยแปลว่าของตัวเองของเขาเองก็คือ sin มันจะใช้คู่กับ han ตรงนี้นะคะ เป็นคนคนเดียวกันนะคะ เขาล้างรถของเขาเอง Han tvättar den varje dag. Han tvättar den varje dag. เขาล้างมันทุกวัน Den แปลว่ามันนะคะ ใช้คำว่า den ก็จะได้ไม่ต้องเขียนคำว่า bil หรือรถเนี่ยหลายครั้งไม่ต้องมาเขียนซ้ำนั่นเองนะคะ Den är jättefin och ren. มันสวยมากและสะอาด Hennes bil är svart. รถของหล่อนสีดำ Hennes ของหล่อน เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ Den är också fin. มันก็สวยเช่นกัน Hon behöver inte tvätta den ofta. หล่อนไม่จำเป็นต้องล้างมันบ่อย Det är vinter och det är kallt. มันเป็นหน้าหนาวและมันเย็น หรือมันหนาวก็ได้นะคะ Men det går bra för dem. แต่มันก็เป็นไปด้วยดีสำหรับพวกเขา มีสี่จุดด้วยกันนะคะ ที่มีคำสรรพนาม นั่นก็คือ det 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 แล้วก็ dom det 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 สามจุดทำหน้าที่เป็นประธาน dom ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ Hon är lycklig. หล่อนมีความสุข Han är nöjd. เขาพอใจ Deras barn är glada. ลูกๆของพวกเขาดีใจ คำสุดท้ายค่ะ Deras katt är snäll. แมวของพวกเขาใจดี เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ คำสรรพนามในรูปต่างๆนะคะ ประธาน กรรม แสดงความเป็นเจ้าของ ยังไงก็ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ เป็นกำลังใจทุกคนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ